ของความดื้ออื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 อ ตีนหล่นลอยเอ้ย <coughs> สบายด
นั่นนะป้าแม่นะมาแสมาร้อยนะ
ีพ่อแม่พี่น้องผู้ ความดื้อความแสบผู้
แม่งนี่ใช้เบิ้ง
น่ะเล่นน่ะเล่นนะมาจับนะอูนะนะ
อืมตีแม่ใหญ่ อืมตีแม่ใหญ่
โอ้โหนี่นี่
นะแม่งมานะอูนะ
นี่นี่นี่
เอามาเอามา
นี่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 
เอามา
ตัวเขาอยู่บน
ปอดนี่ได้ไกลนี่นี่นี่
โอ้กูอยากนะมือบอก
ไปไปไป
นี่
แหวนแล้วกู
กินบ่
สู้สิพากันไปใส่สู
ดิบลง มาคุด
ไม่ใช่เลยปอดแม่งมา
กิโล
โอ้
ในว่าซิโตอยู่เลย
หาคุณเลยค่ะลุงกิโล
โอ้เคยละหาก็ขึ้น
มึงเอาแมงหมา
ปู่ซินสุหาก็ขึ้นเมืองกี่
เมื่อนี่ ก็คือกู
ห่าน
น่า
ไปหอดใส่ผ่าดังแหละ
น่ามวยมากลงหลัด
กินบ่ อาทิน
ส่งยังแบดนะมันบ่เป็น
เอาทำ ไก่
กินได้ไหม
กินบ่
บางแหน่บางนางนะสิเลียฮอดป่าบักแว
กินบ่
ผมไม่จอกดอกเพื่อนนี่นะ
อือ
จอกในขู่หั่นเด
บักไอ้เบิ้งมัดนะโอ้ย
นั่น้น่ะร้อยโจงน้ำนะผูนะ
อือ
แบดบอย
หน้าฮะแท้ตีนมันเอาความใหญ่เนาะ
บ่อะไรเด้
กินเป็นบ่ เอาฮะ
ไปล่มในไสน่ะจังว่าขี้ดินเต็มแขนศอกนะ
เบิ้ง
ไก่
ลบหน้าอันเด้
ฮะ
อย่ามาหยอกกูนะน่ะ
แล่นไปเลยลูก
กูสั่ง
สิไปหาขุดว่าซะพา
แซ่บบ่
พาห้องหืนหันหืนหันมาสิพากันไปหาขุดซุมื้อบ่
อ่า อ่า
ไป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 เทือเชียมหน่อย
อ่า อ่าได้ไหมอ่าได้ไหม
เดี๋ยวเสียมาเลย เยี่ยมเนี่ย
กินรถ
ไปเทือเชียมหน่อยลงหาคุด
ไป
ชวนมันแม่สู
ไปไกลไป
สูชวนมันแหน่
ปะปะแคทปะไกลปะ
เอาสมัครเอา
ปะ
แล้วเกิดว่าเชียมน้อย
อ่ะชนชนชน
นี่ให้เราไปไหน
อ่ะชนชน
อยากไปก็ไปโลดให้เอื้อด้าใส่เสื้อแขนยาวให้เด้นะพาดแน่นั่น
ใช้เสือกันยาวนะ
เอาเสียมด้วย
ใช้เสือกันยาว
เสื้อแขนยาวในรถไถเด้แม่นมันน่ะ
โอ้เสือแม่นบ่
ใช้เสือแบดบอยค่ะ
เสียมอยู่ใส่แม่บัดนี้
เอาเตรียมด้วย มาป้าก่อนอันนี้
ว่าภาษาไทย
เอาเสียมด้วย
กูยังบ่จักคนไทยบ่เหรอ
เตรียมมาอยู่
เอาเสียมด้วย
นั่นแหละ
เอาจอกให้
ไทยเขาเห็นยัง
ไทย
บักไก่บ่
กับเสียมนะ
ไก่
อ่ะใส่เสื้อ
ไทยเขาบ่ได้เอิ้นเสียมติลูก
เขาเอิ้นว่าอีหยังอ่ะ แบดบอยเคยแบดบอย ได้ว่าแบดบอย
นั่นแหละไทยเสียมน่ะ
ฮะ เขาเอิ้นยังก่อน มามาใส่เสื้อก่อน
แม่นี่น่ะลอย
เออ เอามาเฮ้ย
คนหล่อสิยามเลยสิยอเต็มของนะแบบนี้นะ
ไก่ควายมา อัน ผักอยู่ในนี้
เสือกันหน่อยแล้วก็โตแล้วโอ้โหน้องอ้วนนะเนี่ยนี่กะ
ไปขุดน้ำเขา สู่เมื่อมือได้ด้า
เสือว่าเมื่อมืออื่นนะป่ะ
ตอนตอนสอนตอนแรง
ตอนแรก เห็ดเวียกยังแรกสิที่นี่
ตอนแรงจ้า เอาหัวคัน
สุ
บอกคันบ่พาเมื่อปลูกมันนะเขาเจ้าก็สิบ่เอามันบ่ได้นะเขาเจ้าไว้นี่ค่ะ
จอกให้บักไก่นี่ ไก่อายุคันจอกนี่ ฮะน้ำเสียอายุคันจอก
เอาด้ามันบ่ได้แตกได้ป่าหีดเมื่อวานนี่หีดไหม
อะไร
มันกระแตะเครื่องห้านี่แหละ
อ้าว
มากระแตก
ปลูกแล้วสามันสุนะ
ยัง
เอาเอาขาของ
อันนี้มันสบายในจังหวะนั้นนะ บ่ได้ปลูกครับ อะไรนี่หั่นมันบ่ได้ป้า หั่น
อย่ามัน
สร้างมันไปโลด
ป้า เยี่ยมเลยค่ะ
เสียมมันได้เอาให้มันละบ่
ไม่ใช่เทียมหรอกล่ะ
ไก่
เรียกกู
เยี่ยมเยี่ยมแท้ค่ะแท้ทางใดค่ะ
โอ้ยถอกถิ่ม
บอกแวะไปหาเยี่ยมมาแต่เฮือน ใช้เสียนหาถึง
ถือนะแม่ร้อย
อันนี้น้อยอันนี้อะไร
นมนอนมนี่ร้อย
เด้นะสั้นหน่อย
ร้อยเอาอมนอนมให้มันนะแม่ ในกระตาโหลดนี่ เอาขวดหนึ่งค่ะบ่ได้ถือน้ำบ่ ห้องเห็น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 มาอีกแล้วพี่น้อง ฝนสิตกอีกแล้ว ผ้าแตกเห็นเห็นเห็นมา เปิดโหมดย่นถ่ายคลิปก่อนพี่น้องบ่ได้ลงคลิปเบิ้ลมือมันนี้อยู่กับไก่น้อย พอไป อือหือ พอไปส่งสการ ไก่น้อยกับแม่ใหญ่กับน้ำ เขาลงไปคุดอยู่ทงพู พาแต่ขึ้นเห็นเห็นจะน้อยเขาก็พากันขึ้นมาดอก แต่ละมื้อแต่ละเว้นจักสิกินข้าวกับหยังพี่น้อง นอกจากแกงหน่อไม้ <coughs> สวนครัว ต้นตะกบ ผูงามันจ่องลงให้มันอันเป็นห่ม ผักหอมเปรย์ ผักเสริม <coughs> อันนั้น อันนั้นเบี้ยหมักบัวพี่น้อง พอไก่น้อยลงไปปลูกอยู่ห้วยนะท่านได้ออก ฝนตกผ่าแตกขึ้นเห็นเห็นก็เพราะว่ากันขึ้นมาบ่เนาะ ผู้ไปขุดนะ อืม หน่อไม้ก็ออกหลายได้ได้พี่น้องฝนตก นอค่ะ โอ้เสียงเฮ้อเฮ้ออยู่ไส ได้ยินแต่เสียง อืมผ้าเหลือมพี่น้อง ปอกไก่น้อยก็เมื่อถิ่มผีอยู่บ้านปังท่านได้มาพี่น้อง <coughs> พี่น้องตาย ท้องฟ้า อืมห้องแบบนักหน่วงแท้มาแบบนักหน่วง <coughs> เสียงเฮ้อเฮ้อลงไปขุดน้ำเขา ไม่ใหญ่น้ำลงไป ผู้แล่นอยู่ให้หน้าผู้ได้พี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณถูกกำลังใจขอบุญขอบคุณถูกการติดตามหลับส้มพี่น้อง บรรยากาศ ยามไห้ยามหน้าก็สิประมาณนี้พี่น้องหญ้าก็เริ่มเขียวแล้วฝนตกเนาะ <coughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดมื้อนี้ อยู่กับลูกชาย มืดแล้ว มืดกึบมืดกองมาอีกแล้วพี่น้อง หึ่นหนาหึ่นหลัง ว้าย <coughs> ปู่พ่อใหญ่พามแล้วอันสิเห็นหัวตะกะแล้วแหละปู่